The day we met, frozen, I held my breath. Right from the start, I knew that I found a home for my heart. Beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more.
Time stands still, beauty in all she is. I will be brave, I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this.
One step closer. I
ประตูอะไรเอ่ยมารับอ๋อมารับยังไม่ถึงประตูมารับมามามาจาก
รับหมากไป
อ๋อรับหมากอย่างเดียวโอ้ แล้วปูด้วยไหมไม่ปู
ค่ะปูด้วยค่ะ
ปูด้วย ครับ
And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand Years, I love you for a thousand more.
เออไม่ผ่านประตูแล้ว มีโทเวไหม มีโทเวไหม
วันนี้มาทำอะไรคะ
ขอสาวมาขอสาว
สาวชื่ออะไรคะ
ปาล์ม
ทำไมถึงมาขอคะ
นี่สัมภาษณ์ตอนงานแต่งวะเนี่ย
เจ้าบ่าวมาทำอะไรคะ
ฮะ ไม่แหละขอสาว
เฮ้ย
มาขอสาว
ชื่ออะไรคะ
สาวชื่ออะไร
ปาล์มสมิตา
นี่
หน้าเปี่ยม
นี่
นี่รักไหม
นั่นมาอีกแล้ว
รักไหมคะ
อืมนั่นแหละเดี๋ยวบอกเขาเองแหละ เดี๋ยวพี่ว่าพี่อัดวิดีโอไว้ก่อนนะ ไม่พี่จะได้พูดรอบเดียวไง
เหรอ
ตะโกนดังๆหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะจะได้รอบเดียว
พอแล้วพี่เปิ้ลจะได้รับเพียง
เอา ถามใหม่ดิ
ใครคะใครคะ
มาหาน้องปาล์มสมิตาหน้าเปี่ยมมาขอ นะโอเคตัวนี้ไม่ค่อยพูดรับซองแล้วเปิดเลยแล้วกันขอบคุณมากโอเคประตูนี้ง่ายมาก
อ่าอ่าโอเค ตัวนี้ง่ายหน่อยอ่าสวัสดีลูกสวัสดี
เอารับแล้วมากั้นต่อยเหรอครับเนี่ย
อ่าไม่เป็นไร
หลายหน้าที่จังทำไมงานหนักเนี่ย
แม่แม่
โอเค
ไม่มีอะไรมากมายเลยนะคะเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวร้อนนะคะ
โอ้โหประตูนี้
อุ้ยมีพัดด้วยนะคะร้อนไหมคะก่อนอื่นนะคะขอสามคำให้เจ้าสาวได้ยินนิดนึง
ประตูนี้นอบน้อมมาก พี่ให้ทั้งแผงเลยนี่
อะไรคะ อ๋อ
อ่ะ
ค่ะ
จะได้ไม่ต้องพูดซ้ำไง
โอเคค่ะ
ฟังหรือยังถามทุกประตูเลย นี่แหละ โอเคอยากได้อะไรอีกไหม
ไม่อยากอะขออยากขอสามคำเองอะค่ะ
แล้วคำถามเดิม สามคำ
ขอสามคำค่ะให้เจ้าสาวนิดนึง
เบิ้ลกับปาล์ม ครบแล้ว
เอาบอกรักเพื่อนได้ไหม รักรักรักบอกกัน
เฮ้ยเดี๋ยวบอกเองเดี๋ยวบอก
เอาเพื่อนอยากได้ยินเพื่อนอยากได้ยิน
บอกสองคนพอ
เอาเพื่อนอยากได้ยินรักรักความให้คนรัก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 
บ่าวต้องนั่งนิดนึงนะเพราะว่า
รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใดรู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอรู้ไหมฉันเคยเป็นยังไงรู้ไหมการที่ได้เจอเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่สักเท่าไหร่ เธอทั้งนั้นที่ทำ ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ โอ้ โลกที่เคยมองดูซึมเศร้าโลกที่มีแต่ความว่างเปล่าฟ้าทึมๆและวันเศร้าๆไม่คิดว่าจะมีวันนี้ได้ เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ ขอบคุณสวงสวรรค์ ที่เราได้เจอกัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวจนเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอสุดที่รัก รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใดรู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไรรู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอรู้ไหมฉันเคยเป็นยังไงรู้ไหมการที่ได้เจอเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่สักเท่าไรเธอ เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ ขอบคุณสวงสวรรค์ ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวจนเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอขอบคุณสวงสวรรค์ ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวจนเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอสุดที่รัก